ไม่ต้องจำเป็นต้องพูดหมดมือหมดเวร16 นาทีก็มีความหมายเข้าใจยัง
ครับปู่
บ่ได้บอกยากบอกข้าหรอกเรื่อง
ครับ
ทุกคือทุกอย่างเนาะ ชื่อลูกร้านได้ช่างมา ก็ถือว่าฝากธนาคารบุญไว้บางเทื่อบางชื่อเบิกยังไม่ได้ มันน้อยเกินไป เขาก็เลยโทษไว้เรื่อง
ครับ
ทางงวดถึงมาเนี่ยฝากไว้ มันก็จังเบิกได้บ่พ่อกระเทือนแต่คือรถคือราคือบ้านคือเฮือน ขั้นเขาเบิกรู้แล้วมันได้มานึกมาน้อยมาเรื่อง
ครับปู่
มันได้บ่เยอะเหมือนหรือยังอีนั่ง อีนางกี่วัน
มัน
จ้าปู่
หมดยังอีนางกี่วัน
ยังจ้ะจ้ะยังจ้ะปู่
วันรอเอาเด้
คน
อเอาเด้อยืม เอาเก่งแค่เก่งแค่โอ้บ่มือแนวตื่นแค่มาคุณเนาะ
ครับปู่
ว่าพอมือแต่ละข้างนั่นแต่ว่าค่ะโอ้ละข้างกับบ่คือขา เขาบ่อื่นนักดนตรีด้วยละข้างน่ะ เสียงระฆังดังก้อง
ปู่จ้ะ
เคยพี่น้องเขาทั่วทิ้ง มากินข้างมือนี้ แข็งแรงดีอยู่ทุกคน คือเสียงสูงเลย คือแล้วก็ผิดคือ จะร้องเพลงกันยังผิดคือนะ
ครับปู่
นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกองกอดสะสมสั่งมหาเกจิกับองค์ปู่และแม่คู่ตามคำอธิษฐานให้ลูกมือสุขภาพแข็งแรง 3,000 บาทพ่อรู้กัน คือได้แข็งแรงขึ้นเรื่อยแรงอุ้น
จ้ะ
อืม
จะตรวจอีนางกองกอยว่าสุขภาพแข็งแรงดีไหม สุขภาพอีนางกองกอยขณะนี้ได้ วัดอุณหภูมิต่ำสุดแล้วได้90เรื่อง ได้90คือเก่าเด้อเด้อ
จ้ะปู่
ตัวคือวิได้รู้บ่ บ่ตายบ่ หวานคือใจมันได้ปวดมากไหม ได้90หมดของอีนางกองกอย ช่วยของบักเสกมันดื้อมันได้
<laughs>
16
16.
ความดันบักเสกได้16มาเริ่ม
ครับปู่
16ก็ถือว่าปกติเริ่ม
ครับ
รอดตาย รอดตายเด้อบักเสก
อืม
ขั้นพอบ่ช่วยมันตายแล้วมันจะไปหาหมอได้ หมอได้แต่ช่วยมันได้ว่ามันหมอปูตา มือหมอปูตาคนเดียวคือช่วยบอกแค่อีกกับอีนางกองกอยรอดพ้นขีดอันตราย บอกแค่อีกวัดดูแล้วได้16อีนางกองกอยวัดดูแล้วได้90 90นะ
จ้าปู่
เอาให้รู้ดีมือแห้งมือโขกมือดาบมือโขกมือมันก็คือยืมพันค่ายพ่อ
ครับปู่
พันค่ายมันเหมือนนึกเหมือนว่ามันกะ ให้ไปเก้อเก้อกังกังเริ่ม
ครับ
บ่ได้ค่ามือค่าปากกาเนาะ บ่ได้ค่าดอกหมอกดอกไม้โอ้ยพอย่ำให้ร้ายก็ให้รู้ดอกว่าฉันผู้ละคน
<laughs>
มันแมนรู้ย่ำให้ร้ายก็หาย่ำให้หน่อยพ่อก็หาน้อยก็คือละยืมก็จะโทษกัน มันมือร้ายมือหน่อยเนาะยืมเนาะ
ครับ
เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขือเอกนางธิดานางสมคิดนางนิตยานางสิริรัตน์แล้วก็นางสุภาพันธ์ นางสาวขวนตองนางสิริวัลนางพึงคือนางจันดื้อมือจักระอื้อให้มือโชคมือราบให้มั่งมือ แล้วก็สีถูกด้วยแล้วลูกเด้อ หางมือดีได้ทุกผู้ทุกคนจะเริ่มจะเริ่ม ทำมาค่าคืน บ่เป็นหยังดอกมือหน่อยมือร้ายระยืม
ครับปู่
น้ำกับมือขึ้นมือลงมือบกมือหลายมือน้ำท่วมกันยังมือเลยแข็งแรงคือก็คือยาว่าน้ำคือว่าท่วมมันก็ท่วมได้คือเก่าได้ยืม
ครับปู่
มันเป็นแค่อย่างเงี้ย สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ที่ลูกหลานรอคอยว่าจะได้โชคได้ราบได้โชคได้มันรอวันที่29นะลูกนะวันที่29พอถือปล่อยคือเดียวเดี๋ยวนี้ยังบ่ปล่อยว่าไปคือเยี่ยม
ครับปู่
ว่าไปคือจะว่าเหมือนไหนเรายืมกันได้
<laughs>
โอ้ยพอได้รู้ดีแล้ว อันผู้ขายหรือว่ามันถือไปว่าท่านถือเดิม
ครับปู่
ว่ายังคือไปถือความเพราะว่าท่านบอกมาเยี่ยม เยี่ยมคือว่าจะถือคือก็ได้เพราะว่าบอกตัวมาจะถือ บอกจะถือเกตถือเก้าเกตเก้าเก้าเกตเกตศูนย์เก้าศูนย์กูก็นวลหมดแล้วว่าค่ะ ยืมว่าจะบอกกูลงก่อนว่าค่ะนี่แหละหัวเรายืม
ย้านมันลืมแหมปู่บ่ได้หัวล้านเด้อปู่
ว้ายมันอยู่บ่แม่นเด้อตัวอื่นเด้อยืม
ตัวอื่นติปู่ เฮ็งได้ เฮ็งได้คือ
นั่นแหละหัวร้านคือคู่
เฮ็งได้คืนได้ล่ะปู่
บัดนี้นะบัดนี้เสียเอาไก่เลยออกบ่บัด
<chuckles>
ถ้าเบิ่งเด้อยืม
ครับ
ว่าพ่อไม่บอกเด้อ
ครับปู่
เมื่อไหร่จะได้พ่อเลยขึ้นบ่ได้เด้อว่าซั่นเมื่อก็เด้อเด้อตัวไผตัวมันเนาะ
เฮียนไว้คืนติปู่
กันนั่นหรือกันนั่นหรือ ว่าท่านบอกเนาะพักกันหัวร้านคือคู่ก็ซื้อเองเนาะ
<laughs>
เนาะใจห้อนใจห้อนก็ผู้กำกับ
ปู่
ผู้กำกับเขาว่าท่านสั่งอยู่
ปู่บอกว่าลูกหลานปู่ตาต้องสู้ๆเด้อลูกจัดโลดแหล้ว
ชูนะมันชูได้รู้ได้เรื่อง
ครับ
ชูว่าถือห้องเลยก็มันเหมือนเรื่อง มันต้องรอนะเรื่อง
<chuckles>
ไม่ใช่รอคำประหารอย่างเดียวนะต้องรอ อยากได้ ผ้าเรื่องงามแม่บอก
ครับปู่
ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายงวดนี้มือโค้งสุดท้ายนะลูกนะ
ครับปู่
เอากูจะเชื่ออีพ่อกูบ่คือบอกว่าท่านกูละคนว่า
ครับปู่
ก็รอไปก่อนนะลูกเนาะ บ่หูจักจะออกวันออกกุ้งเอาก็คือพ่อถือเอาก็รถเรื่อง
ครับ
ก็คือคู่หมอนั่นแหละเห็นบ่นัดว่าถือออกคลิปเก่างั้นออกคลิปหกนั่นคือ
ครับปู่
มันก็ยังบ่แน่นอน อันนี้ก็คือนัดโตโต วันที่29ให้มันออกวันที่1น่ะหมายเรื่อง
ครับปู่
29ให้มันออกวันที่1มันจังจอมันจังบ่ผิดพลาดเขาจะงั้ง
ครับปู่
อันนี้บอกไว้ว่า หนูจะถึงเวลาคลอดวันที่19เคลียร์ออก16น่ะ ถึงบอกมันออกก่อนกำหนดเลย
โอ้ วันที่ 29แต่ว่าให้ออกวันที่1
อันนี้กับพ่อถือบอกโตโต
ครับปู่
วันที่29เพราะว่าเดือนนึงมือ29มันบอก
ครับ
วันที่1หวยก็ออกเลยหวยรัฐบาลไทยน่ะ
ครับปู่
ก็คือบอกมือนั่นนะวันที่29มันจะบ่ค่อยถือเรื่อง
บอกมื้อเดียวกับเสี่ยจวนตัวปู่เนี่ย
เมื่อวันที่1น่ะเริ่มออกบ่ออกก็สิฉีดยาให้มันออก
ครับ
เพราะว่าวันที่29พ่อบอกแล้วเนาะ
ไปไกลที่ปู่งวดนี้
นี่ยังก็เริ่ม
พู้นเด้ไปทางภาคใต้พู้นเดะปู่
นี่ยังไปออกคือพุ่นบ่
ครับ
โอ้ยแต่ว่าจะไปกินสตอเลย
<laughs> เอาลูกหลานปู่ก็ส่งสตอมาให้หลายเดะล่ะปู่
โอ้ยสตอนี่ก็แห้งหยำงากแขวแห้งบอง ไปภาคใต้ไว้สิจะสตอน้ำพริกกับพริกผือ
ปู่ก้าวก้าวเดียวเท่านั้นแหละก็ <chuckles>
ก็หักว่านะ บอกกันดูเรื่องว่าน้องบ้าน พ่อให้ออกตัวนึงคือเบาไปทั่วที่ไปแล้วบ้าน บอกกินพักกระทิ้งไปกินสตอเลยน้อง บอกไปกินน้ำพริกไปเฮ็ดเกลียวกุ้งแล้วน้องบ้านตายบ่ได้พ่อ โอ้จะได้ทำใจใหม่อีกแล้วลืม คือไปกินยังไงน้องบ้านนี่น้องไปภาคใต้นี่น้อง
กินกาแฟเม็ดกาแฟหน่วยซั่นล่ะปู่
คือไปหาพี่น้องทั้งคุณก็ได้เรื่องคิดตัวว่าจะมือหื้อไปต้นไป
ครับ
เรียกเก้ามือกับเมืองต้น
ครับปู่
ไม่คือไปทำความเข้าใจกับเขาจะน้อยเรื่อง
ครับ
เรื่องอาหารการกินพวกนั้น โอ้ลูกหลานก็หลายรู้แต่ว่ามันก็ เป็นงอมๆหมายเอื้อม
เป็นหย่อมๆติปู่
เมื่อก็คือไปกวดเบื้องดูหรอก ว่าเขาสถานคือเขาจัดคือจังเราเคยไปบ่ทางดอก
ครับปู่
ห่อ แนวกินไปนำปู่
ก็คือได้ห่อไข่มดแดงแล้วไป
ห่อไข่มดแดงติปู่
แค่ตัวบ่ห่อไปก็บ่กินแค่ตัวน่ะผู้เฒ่าคือเหมือนปาก
อืม
เครื่องก็ออกคือข้างๆ
ครับปู่
ก็คือแค่ตัวว่าคำเดียว กรรมการเขาว่า เขาหงายหลังได้เรื่อง
ครับ
ไม่เป็นไรพ่อ จะนำไข่มดแดงไปด้วย
โอ้ปู่สินำไข่มดแดงไปพร้อม
เอาไข่มดแดงไปฝากภาคใต้
ครับปู่
เนาะเพราะว่าเขาคือเด็กขัดโต บาดนี้ต้องกิน ชามดแดงลงเบิ่งชาไข่นะ ชาไข่มดแดงไม่ใช่ชาโตนะ
ครับปู่
ไปขึ้นย่ำลองมึงรู้อยากจะกินไก่นะจะกินไข่มดแดงปูจ่ามันบ่
ยำไข่มดแดงติปู่
จ้าปู่
ได้กินยำไข่มดแดงปูจ่าเขาอีนางจ่อยกระดูกเหล็ก อีนางจ่อยก็คือหาไข่มดแดงได้เอาแต่ไข่รีบมาได้จ่อยเด้อ เอาคือจึงๆมานำแดมือน่ะคือเอาห่อไปเขา เขาคือเฮ็ดย่ำ ทั้งคนกินเหนียงว่าเป็นเรื่อง
กินหยังบ่เป็นบ่ปู่
ย่ำร่วมมือแหม เขาก็สิมือย่ำเขาเอิ่นว่าย่ำเอาผักหอมใส่ย่ำ
ค่ะ
เอิ้นผักเอิ้นชื่อผักก็เอิ้นบ่คือกันเดะปู่เอ้ย
ผักอีหยังบ่คือกันผักกระถินบ่
ผักอี ผักอีตู่ก็บ่เอิ้นคือบ้านเราเดะ
เขาเอิ่นผักอีหยัง
บางรักคันว่า <laughs>
โอ้
น่ารักเนาะ
นางรักคือบางรักกันแหล้ว
น่ารัก
อีนั่งรัก
น่ารัก
มันว่ามันอีนั่งนางน้อย
ก็น่ารักกับภาษาไทย
<laughs> เออ
ใช่
หลายสิ่งหลายอย่าง นั่นน่ะว่าพ่อจะไปเรียนรู้มันบ่แม่นเรื่องง่ายเรื่อง เบิ่งกับเพื่อนภาคนั่นเบิ่งกับเพื่อนภาคนี่เบิ่งกับเข้ามองนี่มึงก็ออกมองหัน
<laughs>
อู้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
สู้บารมีปู่ตาบ่ได้ดอกปู่
เอาคือให้รู้ดอกเรื่องบ่ต้องง่วง พอรออยู่แล้ว
ครับ
เดือนหน้าแห้งบุญไหลพอช่วยเรียกว่าฉันผ่าป้ามาเต็มรู้
สงกรานต์แฮ่งหลายมื้อเด้อปู่เด้อ
กองผ่าป้าเต็มรู้หรือพอมาเรื่องครึ่งคือว่าฉัน ผู้ใดก็ว่าไม่คุ้มตัวใจบุญว่าฉันว่าเรื่อง
<laughs> ครับ
ไม่คุ้มใจบุญรู้แต่ว่าบ่มีเงินใช้ข้อง มันหลายวันมันก็เหมือนปืนรู้เรื่องเรื่อง
ครับปู่
เมื่อปืนก็บ่ยากดอกผู้ตาให้ก็ให้รู้ให้แค่มันก็เบิกบ่ทันได้เนาะให้เสียกะให้ผู้ตาพักผ่อนเด้อก็สิเบิกเอาเบิกเอาฉันบอก แม่นบ่ค่ะ
ครับ
อ้าวเอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอเนาะลืมเนาะ
ครับ
ให้เวลา16 นาทีอ้าวให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยทุกคนจะเรื่อยๆบอกคือคลิปเก่าเรื่องเด้อ
ครับปู่
สาธุ
ครับสวัสดีครับแอดยิมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับมือวันที่ 20 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC ที่ทักทายคอมเมนต์มานะครับแอดยิมขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่ทักทายมาเป็นกำลังใจให้ทั้งแอดหรือว่าทางทีมงานทั้งหอหรือว่าแม่ครูเฮาครับวันที่1 มีนาคมครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อครับสำหรับแนวทางครับหรือว่าค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับมื้อนี้มื้อวันที่20นะครับ FC ท่านใดจะไป สั่งกับข้าวกับน้ำนะครับเนาะหรือว่าแนวทาง ครับปู่ตาให้มาครับก็คือ19 16 20 17 92 9 90นะครับเนาะแล้วก็70แล้วก็29ครับผมเฮาก็พิจารณาเอาครับ อันนี้แนวทางครับผมค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ ครับที่ท่านใดได้เบิ่งแล้วครับแคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อแคปหน้าจอไว้ ครับ ปู่ก็บอกว่าปู่ตางวดนี้ เพราะว่า หวยรัฐบาลไทยเนาะครับจะไปออกอยู่ต่างจังหวัด ครับผมต่างจังหวัดแอดยิมก็ได้ถามให้แล้วนะครับเด้อครับปู่บอกว่าปู่สิเริ่มประสานงานตั้งแต่ มื้อนี้เป็นต้นไปว่าซั่นว่าเพราะว่าจะไปเบิ่งทางพุ่นเป็นจังไดแต่ว่าปู่ก็บอกว่าปู่สิห่อไข่มดแดงไปนำเด้อครับเด้อสิบอกแม่จ้อยครับแง่ไข่มดแดงมาเอาตะไคร้ตึงๆมาว่าซั่นว่าเอาตะไคร้ตรงๆมาครับเอาไปพุ่นละครับห่อไป กองสลากนำครับงวดนี้เพราะว่าครับก็เป็นของสัญจรเนาะครับเนาะปู่ตาสิไปแต่เนิ่นๆครับเฮาก็พิจารณาเอาครับสายาไข่มดแดงก็ฮู้จักแล้ว FC ฮู้จักนะครับเนาะสายาไข่มดแดงก็คือ70ครับนะครับเฮาสิไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เฮาก็อย่าลืมแล้วก็ปู่บอกว่าวันที่29เอาเที่ยเดียวไปออก หวยพอสิปล่อยเที่ยเดียวโค้งสุดท้ายคือวันที่29แต่ว่าไปบอกวันที่1ว่าซั่นว่าไปออกวันที่1ครับเอาเลข1มาใส่กับเลขเก้าก็เป็น19คือเก่าแล้วนะครับเนาะเฮาก็พิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลโค้งสุดท้ายปู่ตา วันที่29แต่ว่าปู่สิไปให้ออกวันที่1ไปออกวันที่1ว่าซั่นก็แม่นอีหลีครับเลขออกวันที่1อีหลีเนาะครับคันเอา9กับ1มาใส่กันก็เป็น1991คือเก่าครับเฮาก็พิจารณาดีๆแต่ว่าปู่บอกว่าปู่สิเอาไข่มดแดงไปนำ ครับไข่มดแดงกับสายา90สำหรับความดันของเกวันกับ90ด้วยครับเด้อ90ครับที่ท่านใดครับเฮาจะไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เฮาก็ไปหยิบไว้ครับฮอดมือมามันสิไปหยิบบ่ได้เนาะครับเนาะครับปู่บ่กล้าเว้นเพราะ2งวดหรอกครับเพราะว่างวดเมื่อกี้ปู่ก็เว้นให้แล้วงวดนี้ครับ FC ก็เตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลยครับพี่น้องครับครับเฮาเฝ้าไปหยิบไปหาไว้คันบ่หยิบก็บ่หยังครับไปถ้าไปโค้งสุดท้ายมื้อวันที่29ครับ จากปู่ลี่ประทานโชคให้แล้วค่อยเอาก็ได้ครับก็แล้วแต่เนาะครับเนาะครับเพราะว่าการ เสี่ยงโชคเฮาก็ บังคับกันบ่ได้ครับแล้วแต่ FC ท่านใดครับจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าการทำบุญจังซี่แหละครับเฮาก็บังคับกันทางบุญบ่ได้แล้วแต่คนใดสิเฮ็ดคนใดสิทำครับแอดยิมก็เป็นแค่สะพานบุญให้ครับ FC เพิ่นอยากสร้างบุญทำบุญเพิ่นบ่มีช่องทางมาหรือว่ามาลำบากจังซี่เพิ่นก็ฝากผ่านช่องมาครับถวายปู่ให้แอดยิมก็ได้เป็นสะพานบุญหม้องนั้นละครับให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญเนาะครับเนาะที่อยากร่วมบุญร่วมกุศลมาแอดยิมก็เฮ็ดมา6ปีแล้วครับเนาะ6ปีที่พาพ่อแม่พี่น้องครับสร้างกับปู่ตาปู่ชีปะขาวแล้วก็แม่ครูหอมหวนเฮาครับก็เสร็จแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับงวดนี้ครับFC ก็อย่าฟ้าวท้อครับเฮามีหน่อยเฮาก็หยิบตามหน่อยเฮาก็เสี่ยงโชคตามเฮาหน่อยครับเฮาก็อย่าไปหยิบหลายอย่าไปฝืนตัวเจ้าของครับเฮาก็ได้ซ้ำบุญของเฮาเฮาก็ค่อยทยอยทยอยขึ้นไปครับคันปู่ให้ทุนมาแล้วเฮาก็ รู้จัก <coughs> เก็บจักใช้แล้วก็ ทำบุญครับสะสมบุญไว้พร้อมครับบ่แม่นว่าสิกินแต่บุญเก่าคือปู่ว่าเฮาก็สะสมบุญไปเรื่อยๆครับครับการทำบุญบ่ต้องอายสิน้อยสิหลายก็เป็นบุญคือเก่านะครับเนาะทางช่องก็พร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆคนครับบ่ว่าหลายว่าน้อยนะครับก็เตรียมใจครับผม และก็ ครับ ครับ FC ท่านใดนะครับเนาะครับจะ เน้นนะครับเน้นก็คือปู่เว้านั่นล่ะปู่สิปล่อยโค้งสุดท้ายคือวันที่29แต่ว่าเลขไปออกวันที่1FC ก็พิจารณาเอาครับผม ครับผมสำหรับ มื้อนี้นะครับเนาะแอดยิมก็เว้าโดนมาพอสมควรแล้วครับก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านครับที่จะไปเสี่ยงโชคครับกับแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับผมก็คือ 19 16 20 17 90 70แล้วก็29ครับผมให้สุขๆมันๆเนาะกันนะครับเด้อทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้ชักชวนเป็นเล่นการพนันแต่ประการใดครับเป็นให้เบิ่งเป็นแค่การบันเทิงครับผมหรือว่าทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อครับผม ครับ19 16 20 17 9 90 70แล้วก็29ครับโศกๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับแอดยิมแอดไอจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ FC สายบุญทุกทุกท่านโชคๆมันๆแอดกราบขอสวัสดีครับ